ยำแซลมอนหมึกไข่ แล้วก็หอยแครงผลไม้รวมจ้า เดี๋ยวประกอบแยกไปให้นะคะ เดี๋ยวมีประกอบไปใส่เพิ่มได้
ยำอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้แซลมอนนะคะ หมูยอแล้วก็ประกอบจ้า โคตรไหลบัวใช่ค่ะ
มีปลากรอบด้วยเนาะ
เดี๋ยวแยกประกอบไปให้ลูกค้า จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูแซลมอนกุ้งสุก ไข่แมงดาไข่แดงเค็มจ้า
ดูแซลมอนดูลายแซลมอนเลย
น่าทานมาก ลายสีสวยมาก ฉ่ำๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า อันอื่นใส่รวมยำไปเลยนะคะ300 บาทค่ะ
เปิดด้วยไหม
สวัสดีค่ะ อยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ สามารถ search ใน Google Map ได้ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดช่วง 4 โมงเย็นนะคะ 16 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะ มาดูเมนูแรกกันเลยค่ะ กับเมนูหมูยอแซลมอนค่ะ เปิดตากล้องเลย ฉ่ำๆปลาร้าเลยนะคะโคตรไหลบัว
เจ๊หนึ่งลูกค้าถาม
จ้ะ300 บาทถ้วนค่ะ ลืมใส่หมูยอเลย จ้า
พี่โอนแล้วนะลูก
ลองดูยอดที่ลูก300 บาทลูก เดี๋ยวประกอบแยกไปให้นะคะ เดี๋ยวมีประกอบไปใส่เพิ่มได้
ยำอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้แซลมอนนะคะ หมูยอแล้วก็ประกอบจ้า โคตรไหลบัวใช่ค่ะ
มีปลากรอบด้วยเนาะ
เดี๋ยวแยกประกอบไปให้ลูกค้า กุ้งสดนะคะกุ้งสดหรือสุก สด
กุ้งดิบกุ้งดิบ
แล้วเราก็เขียนไข่ไหมเราเขียนเองเลือกไข่เองเลยน้องบอกไข่คือว่ามีกี่ไข่
ไข่แดงไข่ดำเลือกได้เลยนะเจ๊หนึ่ง
เราเลือกวัตถุดิบใส่เองได้เลยค่ะอย่างนั้นอ่ะ
มีไข่แดงไข่ดำด้วยนะ
ใส่ผักอะไรคะ มีไหลบัวข้าวโพดมะม่วง
ไข่ดำก็ไข่อะไรแม่ ไข่เยี่ยวมาปะ
ใส่เยอะมาเค็ม
ไข่เยี่ยวมาเค็ม
ข้าวโพดมะม่วงนะคะ แซลมอน รสจัดเหมือนกัน ใส่ผักข้าวโพดมะม่วงเหมือนกันนะคะ
นี่เหงื่อแตกเลยไม่มีพัดลม
ใส่ข้าวโพดได้ไหม เดี๋ยวเดินกลับมาเอาใช่ไหมหรือว่าแต่ถ้ารอต่อคนนี้ได้ ขอชื่อเลย 737 38
อะไรนะ แค่ได้กลิ่นปลาร้าก็นัวแล้วนะ
หนึ่งรอบขอหนึ่งรอบ
จ้า
ช้าๆหน่อยเดี๋ยวคนดูตาลาย จ้า
สวัสดีค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ แมงกะพรุนร้านข้างๆค่ะคุณพ่ออันนั้นเป็นแมงกะพรุนย่างจ้ะ
คนละร้านกัน <laughs> น่ากินใช่ไหมแมงกะพรุน
อันนี้เป็นหมึกไข่หอยแครงนะคะแล้วก็แซลมอนผลไม้รวมจ้า
กุ้งทูโทนไม่กุ้งอะไร
สดกระสุกค่ะ
สุกกุ้งสดผสมกันสุกสด
สด
ผสมในหอยแครงได้นะคะ
เออ ไม่ได้
เอาเป็นกุ้งทูโทนใช่ไหมคะ บวกหอยแครงนะคะ กุ้งทูโทนบวกหอยแครงใช่ไหมคะหรือว่าเอาอีกชุดหนึ่ง เป็นหอยแครงหนึ่งแล้วก็กุ้งทูโทนหนึ่งนะคะ
ใช่ อันนี้สแกนนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ
ได้ค่ะ กุ้งทูโทน150หอยแครง100ค่ะ250เอาปลาร้าเหมือนกันนะคะ กุ้งทูโทน ข้าวโพดมะม่วงนะคะ
นี่ของใครแม่
ของคนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไว้ก่อนนะ
บุ๊กเก็บไอ้นี่ขึ้นให้แม่หน่อยสิลูก ใส่ถังขยะเลย
อืม ลายแซลมอนสวยจังเลยแม่
นะคะ โหเด้งมาก
เห็นเมื่อ2-3 วันทำไมไปบ่นแมคโครเขาล่ะ แม่ไม่ถูกใจเหรอ
มันไม่ดี มันไม่ดีไง
อ๋อ อืมดูดิ
บวกแซลมอนหมึกไข่
250
แล้วก็หอยแครงผลไม้รวมจ้า
เรียบร้อย
วันนี้เมนูต่อไปนะคะกับลาบหมึกไข่บวกแซลมอนผลไม้รวมนะคะ
โอนไปแล้วนะคะ
จ้าน้องดูยอดหน่อยลูก350ครับ
อะไรจ้ะ
ไข่จุกๆ <laughs> ผลไม้ของพี่หนึ่งอ่ะมันจะหลากหลายหน่อย
ใช่เพราะว่า
เราใส่หลากหลาย
รอบที่แล้วมาทาน ผลไม้อร่อยมาก
ใช่ แล้วทานพริกป่นโอเคไหมคะจากที่เราไม่เคยทานยำพริกป่นเนี่ยพอทานยำพริกป่นแล้วเป็นไงไหม
โอเค
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีเม็ดพริกไอ้นู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่นี่ครบปีแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> นับเดือนแล้วน่าจะครบปีแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารอบที่แล้วมางานลูกค้าแต่รอบนี้ ก็ลงมาจากหาดใหญ่เหมือนกันแล้วก็จะเข้ากรุงเทพ
เออเออเออ อ๋อจะขึ้นกรุงเทพต่อ
เลยแวะนอนนี่ก่อนเลย เพราะรอบที่แล้วไม่ได้จองโรงแรมที่นี่
<laughs> เออเออเออ พอไม่จองทีนี้กระสับกระส่ายแล้วเออนี่ดิ่งกลับเลย
กลับไม่รู้
แต่ว่าพอมารอบนี้มันไม่ใช่ถนนคนเดินนะ
ไม่ใช่
เป็นงานกาชาดไง
เป็นงาน
ถ้าถนนคนเดินของจะหลากหลายกว่านี้เยอะ
ไม่ตีนะตั้งใจมาหาเจใช่ไหม
บอกพอบอกแฟนบอกว่ามาประจวบมาแวะกินเจ๊หนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เป็นไงผลไม้หน้าตา เหมือนเดิมเป๊ะ
ลดความอ้วนเลยนะเนี่ย
<laughs> ลดความอ้วนหรืออ้วนก็ไม่รู้นะมันเจริญอาหารขึ้นนะ
หลอกเล่น
<laughs> ดูแม่ค้าสิหลายปีแล้วยังลดไม่ลงเลย นี่หน้าตาเป็นไงบ้างคะกับลาบหมึกไข่ผลไม้รวมนะฉ่ำๆออนไลน์สามารถสั่งตามกันได้นะคะ นี่ แซลมอนเต๋าของเรานะคะ นี่เรียบร้อยค่ะฉ่ำๆเป็นไงหน้าตาน่ากินมาก แม่ค้ายังแอบกลืนน้ำลายนะ <laughs> มีข้าวเหนียวกับหนังไก่ทอดซะหน่อยเนาะ ผอมแน่เลยทีเนี้ย <laughs> จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะ จ้ะ แซลมอนไข่แดงไข่แมงดากุ้งสุกค่ะ ปลาร้าผักรวม
ปลาร้ารวม
กุ้งสุกนะคะไข่แมงดา ไข่แดงเค็ม ด้วยแซลมอนนะคะปิดท้าย จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนกุ้งสุกไข่แมงดาไข่แดงเค็มจ้า
ดูแซลมอนดูลายแซลมอนเลย
น่าทานมากลายสีสวยมาก ฉ่ำๆเลยค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เรียบร้อย
400 บาทค่ะ ช้อนสอง
ผลไม้อะไรไหม
ผลไม้รวมค่ะ นี่ยำผลไม้รวมล้วนๆ
ผลไม้รวมเราจะใส่หมูยอได้ใช่ไหม
ได้ค่ะใส่ประกอบใส่แล้วแต่ลูกค้าชอบทานอะไรใส่ได้เลยค่ะเอาแอปเปิลได้เลย แต่นี้ลูกค้าไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ น่ากินมากค่ะไก่ยำผลไม้รวมค่ะ หมึกไข่ผลไม้รวม น่ากินใช่ไหม น้องเร็ว
กล่องค่ะ
ฝากปิดด้วยจ้ะ
เรียกค่ะ อะไรนะคะ ปลาร้าได้ไหม ไม่ค่ะ ไม่
ใส่ผักอะไรคะ มีไหลบัวข้าวโพด
เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะ กับเมนูม่อนหมึกไข่หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกค่ะ ปลาร้าข้าวโพดนะคะ
แม่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ แนะนำป้าตักไว้ให้นะที่กระมังนะข้างบนอ่ะ
ท้ายคลิปนะคะเจ๊หนึ่งก็ฝากสำหรับ on tour นะคะ วันที่ 19 20 นะคะ 19 ตุลานะคะ กับตลาดนัดพิยาคนรุมนะคะแล้วก็วันที่ 20 ตุลานะคะ กับ ที่นครนายกนะคะ ร้านตัดผมนะคะ เป็นร้านตัดผมไหมโน้ตแบร์ค่ะ
โน้ตแบร์
สามารถ search ใน Google Map ได้เลยใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะจ๊ะ ไปเจอกันได้เราไปแค่ 2 วันนะคะที่ละ
แต่นครนายกนี่คือ
1 วัน
free day ปะ
free day ค่ะ
ก็เปิด
ตั้งแต่ 10เปิดตั้งแต่ 11 โมงหรือบ่ายแล้วแต่เราสะดวกเนาะ
11 โมงยันเท่าไหร่บอกเขาด้วย
แต่คือ ถึงยันของหมดเลย
เที่ยงคืนตี 1ก็เปิด
ใช่ค่ะ แต่ถ้าตลาดนัดพิยานี้ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ ถึง 5 โมงเย็นนะคะ ตามตลาดเปิดและตลาดปิดจ้ะ
ราคาเดิมปะ
ราคาเดิม โอเค
แต่ว่าเคยมาทานแล้วใช่ไหมเนี่ย ราคาเดิมเปล่าแต่ว่าเคยมาทานแล้ว
นี่จ้ะ
โอ้
ยังมีแซลมอนนะ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะเนี่ย ลายแซลมอนสวยนะ
จ้า
ตายแล้ว
นี่เรามาปิดฉ่ำๆกันด้วยเมนูนี้เลยนะคะสำหรับร้านเจ๊หนึ่งก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ สามารถ search ใน Google Map
ข้าวเหนียวไก่ย่างตรงนี้นะ
search ใน Google Map มาได้นะคะ ปักหมุดมาได้เลย เราเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
น้ำลายไหลเลย
ตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างเหมาะเลย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายจ้า